สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามา รีวิวเป็นวิทยาทานอีกหนึ่งคลิปนะครับ ใครใช้รถยุโรปนะมีอาการตามนี้นะครับ บอกเลยว่ารีบเอามาซ่อม รถวันนี้เรามี BMW x1 นะครับ เป็น อี แปดสิบสี่ มีคนถามเยอะมากเลยว่า ตอนนี้ BMW x1 นะครับ ซื้อมาแค่ สามถึงสี่ แสนนะครับ ดีเซล ห้าแสน รถราคาโคตรถูกเลย บางคันไม่ถึง สามแสน ก็มีแล้ว แล้วซ่อมแพงไหม วันนี้นะครับ ใครมีอาการที่เสียงเครื่องดัง เสียงเครื่องสั่น แนะนำว่ารีบเข้ามาเลย อาการรถคันนี้นะครับ เจ้าของอ่ะเขาบอกผมว่าจริงๆเขาไม่ได้ service เลยนะ แล้วก็มันมีเสียงเครื่องสั่น แล้วก็ดัง แต่เขาไม่ยอมมาซ่อมนะครับทำให้ อาการมันยิ่งแย่นะครับ เกือบขับไม่ได้ ผมบอกเลยว่าเกือบพังครับ ถ้ามีอาการคุณฟังงี้ก่อนนะ ถ้าเปิดเครื่องมาปุ๊บสตาร์ทปุ๊บนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องสั่นเป็นเหมือนเหล็กกับพลาสติกตีกันนะครับ รีบเอาเข้ามา ผมว่าสันนิษฐานอย่างแรกก็คือพวกรางโซ่ข้างในมีอากาศกรอบแตกได้นะครับ ถ้าคุณไม่ซ่อมน้ำมันขาดเครื่องพังบอกเลยว่าเหยียบแสนแน่ๆ ดีนะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แก้ระบบต่างๆ ที่เครื่องสั่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายพานทั้งหมดประมาณเกือบ ห้าหมื่น นะครับ เตรียมงบประมาณไว้เลย service ใหญ่ จริงๆ คันนี้ถ้าปล่อยไว้นานเจอหนักกว่านี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรู้กันว่าซ่อมจบแล้วต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องเจอแบบนี้นะครับ จะซื้อรถจะขายรถหรือจะซ่อมรถ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ
เบื้องต้นนะครับรถมีอาการสั่นนะฮะหนึ่งนะครับเช็คก็คือคอยจุดระเบิดนะครับชุดคอยจุดระเบิดทั้งหมดครับแล้วก็หัวเทียนทั้งหมดนะครับเช็คหัวฉีดหัวฉีดของเครื่องยนต์นะฮะ ส่วนระบบน้ำนะครับที่เราเจอก็คือมีจุดน้ำรั่วนะครับตรง ออยน้ำมันเครื่องนะฮะท่อน้ำที่วิ่งเข้าออยนะฮะเห็นมีมีคราบน้ำ
แล้วก็มี
น้ำกำลังไหลนะครับ
โอลิง โอลิงน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องรั่ว
แล้วก็โอลิงกรองน้ำมันเครื่องนะครับมีคราบน้ำมันเริ่มซึมแล้วครับส่วนกระปุกพักน้ำนะฮะเราเจอจุด สกรูไล่ลมนะครับอันนี้น้ำเริ่มดันแล้วฮะต้องเปลี่ยนนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับส่วน ในการ service ช่างแจ้งว่า ลูกค้า ต้องจอดทิ้งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำรั่ว
น้ำรั่วต้องจอดนะครับ
น้ำน้ำรั่วหรือขี่ไปเดี๋ยวขึ้น coolant low
ขี่ไปอันตรายนะครับถ้าน้ำดันหม้อท่อน้ำแตกเดี๋ยวทำให้เครื่องยนต์มีอาการ heat นะครับเครื่องยนต์ความร้อนขึ้นนะครับ ส่วนในการจะเช็คซ่อมคอยหัวเทียนอันนี้ต้องทิ้งต้องทิ้งเลยใช่ไหมครับช่าง
ก็ เดี๋ยวต้องจอดเช็คนะเพราะว่ามันมีเสียงดังภายในเครื่องด้วยเสียงคล้ายๆกับรางโซ่ดัง
มีเสียงดังภายในเครื่องนะครับต้องจอดเช็คนะครับลูกค้า test เช็คเบื้องต้นของโซ่โซ่ราวลิ้นด้านในของเครื่องยนต์นะฮะช่างว่าไงครับ
เอ่อโซ่มันมีระยะห่างครับ ก็คืออ่าพวกชุดรางโซ่ตัวดันอะไรเงี้ยมันมีอายุการใช้งานก็คือ เนี่ยเราเขี่ยดูเนี่ยถ้าโซ่มันมันมันไม่ยานนะโซ่มันจะตึงเขี่ยไม่ได้เลยอันนี้คือขยับได้แล้วก็ โซ่มันยกตัวขึ้นได้ก็คือโซ่มันเริ่มยานแล้วนะครับ จะมีเสียงเคกดังแค่แค่แค่ภายในเครื่องยนต์
ตัวนี้ก็มีผลนะครับก็คือชุดรางโซ่ในเครื่องยนต์นะฮะ
อ่าใช่ต่อไปมันก็จะมันก็จะโชว์ camshaft อ่า มันก็จะโชว์ camshaft
โชว์ไฟเครื่อง camshaft นะครับ
ใช่ครับ แล้วองศามันเพี้ยนปุ๊บมันจะจุดระเบิดผิดพลาด มันทำให้เครื่องยนต์ไม่นิ่ง แล้วก็มีสะดุดได้
เครื่องสั่นนะครับเราต้องเช็คคอยคอยจุดระเบิดทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็หัวเทียนนะครับทั้งหมด ส่วน หัวฉีดนะครับ เราต้องเปลี่ยนคอยกับหัวเทียนก่อนถ้าเปลี่ยนคอยกับหัวเทียนถ้าเปลี่ยนคอยแล้วหัวเทียนจบเครื่องไม่สั่นอันนี้คือไม่ต้องเทสหัวฉีดนะครับ แล้วก็ในส่วนกรณีเครื่องสั่นที่มีเคกเสียงดังเสียงดังตามตามคลิปอะครับ อันนี้ เบื้องต้นนะครับที่เราทราบเป็นชุดรางโซ่ด้านในของโซ่เครื่องยนต์นะฮะมีอาการรางโซ่เริ่มหย่อนแล้วนะครับทำให้เครื่องเคกนะครับระบบน้ำท่อหม้อน้ำหม้อน้ำนะครับก็คือจุดที่เราเจอนะฮะมีคราบน้ำซึมตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงออยนะครับ นะฮะเห็นนะน้ำดันมาแล้วนะครับเราแนะนำแนะนำว่าลูกค้าอย่าเพิ่งใช้รถดีกว่านะครับจะทำให้ท่อน้ำแตกแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์มีการอาการความร้อนขึ้นเครื่องฮีทอาจจะมีความเสียหายมากกว่านี้นะครับ
BMW x1 นะครับ ตอนนี้เขาจัดการเปลี่ยนรางโซ่ให้เสร็จแล้วนะครับ จัดการประกอบนะ อย่างที่บอกนะครับ คันนี้พอรื้อมาเนี่ยอาการที่เจอนะครับ คือประเก็นฝาสูบนะครับ รั่วตามขอบประเก็นนะครับ จริงๆ ตอนนี้ปัญหาที่จะเจอต่อไปนะครับ คือน้ำน้ำอาจจะรั่วนะครับ น้ำมันเครื่องหายเนี่ย แต่เนื่องจากว่าถ้าทำชุดใหญ่เนี่ย เจ้าของตอนนี้นะครับ เจ้าของอาจจะไม่ไหวนะครับ ยิ่งใครมีปัญหาอะไรแนะนำว่าปัญหารีบแก้นะ เพราะถ้าแก้ เพราะถ้าไม่แก้นะครับ ปัญหามันใหญ่แบบนี้เนี่ย มีอาจจะต้องยกเครื่องเลยนะครับ อันนี้เป็นรางโซ่ของ BMW x1 นะครับ อันนี้เนี่ยตัว ตัวรางนะ แล้วก็โซ่นะครับ อย่างแรกที่เจอหลักๆคือตอนสตาร์ทเครื่องได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะครับ เสียงเหมือนเหล็ก ตีกันข้างในนะครับ โซ่มันหย่อนหมดแล้วนะครับ แล้วก็รางโซ่เนี่ยบางชิ้นมันมีกรอบแตกหมดแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนนะ ดังนั้นคนใช้รถต้องฟังเสียงนะครับ ถ้าเสียงผิดปกติเนี่ยแนะนำว่าให้รีบเปลี่ยนนะ ดีถ้าไม่แตกนะครับ คันนี้แตกนี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ลูกค้านะครับเราทำการรื้อนะครับก็คือรื้อพวกข้อ ไอ ดี แล้วก็เปิดฝาฝาครอบวาล์วออกมานะครับเราเจอหนึ่งจุดนะฮะที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะฮะเป็นตะเข็บฝาสูบนะครับ จุดนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเราเห็นคราบพวกต่างๆพวกคราบน้ำคราบน้ำมันนะครับก็คือ อ่าตอนนี้มันยังไม่หนักเท่าไหร่ครับแต่ภายในอนาคตข้างหน้านะครับถ้าลูกค้าใช้งานไปนะครับ จะทำให้รั่วหนักนะครับก็คือจะมีอาการก็คือจะมีหนึ่งนะครับความร้อนขึ้นนะครับน้ำมันเครื่องหายน้ำในหม้อน้ำหายนะฮะต้องเปลี่ยนประเก็นฝาสูบนะครับซึ่งก็จะมี การเปิดเครื่องออกมานะฮะ ทำฝาเครื่องนะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ
ตอนนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เราจัดการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนซีลต่างๆของรถแล้ว เดี๋ยวจัดการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถคันนี้เนี่ย ลูกค้าไม่ถ่ายตามระยะนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันเครื่องกันดำขนาดไหน น้ำมันเครื่องนะครับของ x1 นะ คุณดูสีดิ แทบจะเหมือนโคลนเลยดำมากๆเลยนะครับ นี่ถ้าทางลูกค้าจะไม่ได้เปลี่ยนตามระยะนะ เดี๋ยวคุณดูสีจากนี้ ดำสุดเลยอ่ะ แนะนำนะครับ รถ ถ้าไม่เปลี่ยนตามระยะมันทำให้เครื่องพังนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนรางโซ่ทุกอย่างหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เดินนิ่งแล้วนะครับ ตอนแรกมาเครื่องยนต์เดินหอบนะครับ ได้เสียงคอกแคกคอกแคกในเครื่องนะครับ จัดการซ่อมหมดแล้วเนาะ แล้วก็เติมน้ำมันสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกรองตรงรุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องเดินนิ่งเลย เราต้องจัดการลองเครื่องนะครับ ตอนนี้ช่างจะจัดการรีเซ็ตทุกอย่าง coding ลูกค้าสามารถทำเองได้นะครับ สามารถเข้าไปดูที่ iDrive นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Vehicle Information นะครับ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ย เช็ค สามารถเช็คจากหน้าจอได้เลยนะครับ เช็คเองได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาคอมรีเซ็ต รถทั้งหมดนะครับ
ครับตอนนี้เรานำรถมาลองขับแล้วนะครับ ความรู้สึกรอบต้นเหมือนรถจะอืดๆหน่อยนะครับผมเกียร์เหมือนมีอาการสะดุดนิดๆนะครับ เวลาเรากดคันเร่งนะครับ และเวลาเราขับแล้วยกคันเร่งนะครับ รู้สึกว่าเกียร์จะคลิก เชนแรงไปนิดนึงนะครับผม อาจจะต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กรองเกียร์แล้วก็ทำการเรียนรู้เกียร์ใหม่นะครับผมอาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับผมสตาร์ทแรกๆก็ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะครับแต่วิ่งไปพักหนึ่งก็จะ เริ่มเย็นปกตินะครับส่วนไฟ ที พี เอ็ม เอส เติมลมยางให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับไปรีเซ็ตให้ใหม่นะครับ
ประกอบเสร็จแล้วมีอะไรบ้างนะครับช่าง
ครับตอนนี้ก็เท่าที่เราเจอ ที่เหลือนะครับก็จะมีตัวลูกรอกหน้าเครื่องครับเสียงดังนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ดังมากครับผมแล้วก็จะมีออกตัวจะมีเกียร์กระตุกนะครับผมแล้วเวลาเรายกคันเร่งจะมีการเอ่อเวลา
อ่า อ่า
engine เกียร์เนี่ยจะมีการรู้สึกว่าเกียร์มันกระตุกเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์หรือไม่ก็ flushing ไปเลยดีกว่านะครับครับ
โอเค แล้วก็จะมีน้ำมันเบรกที่ที่เขาเตือนแล้วแต่ไม่เป็นไร
ครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาก็ได้
รถก่อนส่งลูกค้านะฮะเราทำการเช็คแอร์นะครับ น้ำยาแอร์ขาดนะครับ ช่างเราจัดการเติมน้ำยาแอร์ให้นะครับ
โอเคครับได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ BMW x1 เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆผมซ่อมรถแบบนี้ทุกวันเลยนะผมเจออาการแบบนี้นะครับจริงๆรถยุโรปนะคุณซื้อรถมาแนะนำว่าให้เตรียมพร้อมงบประมาณไว้ซ่อมเลยนะครับหรือซ่อมแบบที่มันซ่อมมาแล้วมีประวัติซ่อมมาแล้วจบกว่านะครับคุณซื้อมาคันนี้เขาเพิ่งซื้อรถมือสองมานะแต่ผมว่าเนื่องจากว่าเขาคงไม่ได้ซ่อมบำรุงจริงๆนะครับปัญหามันเลยเยอะนะครับเตรียมไว้เลยนะครับผมว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผมใช้คำนี้ดีกว่า แต่ละรุ่นก็มีมีปัญหาไม่เหมือนกันนะครับแต่ซื้อกับเราเดี๋ยวนี้เรามีใครจะซื้ออะไรนะครับผมโพสผมโพสรถปุ๊บคุณเข้ามาดูได้เลยเพราะเราซ่อมพร้อมใช้เรามีคลิปทุกคลิปรีวิวอยู่แล้วนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name นะครับแล้วก็จะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง KNOW Name และคาบานาน่าด้วยครับสวัสดีครับ